สุดทุกคน ตอนนี้ Action and Stuff ก็มีการปล่อยตัวอย่างการอัปเดตเวอร์ชัน1.9 มาแล้ว ซึ่งเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะ ซึ่งอัปเดตนี้จะเป็นการอัปเดตตัวอย่างสั้นๆอยู่นะ ยังไม่ได้เป็นอัปเดตตัวเต็ม เราไปดูดีกว่ามีอะไรน่าสนใจ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวตัวอย่างการอัปเดตนะของ Action Alta เวอร์ชัน1.9 นั่นเอง ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามา บอกเลยว่าเป็นธีมคริสต์มาสที่ดีมากๆเลย โดยเฉพาะแบบอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็พวก name tag อันใหม่ด้วยนะ ซึ่งดีมากๆเลยซึ่งเราชอบsnowball อ่ะไม่ใช่ snowball อะไรนะ snow globe อ่ะเราชอบ snow globe มากเลยอ่ะคือโอ้โหยิ่งใหญ่มากเลย ถ้าเทียบกับวันฮาโลวีนนี่คือฮาโลวีนนะว่ามันก็ยิ่งใหญ่แล้วนะ พอมาดูคริสต์มาสนี่คือ โอ้โห ดีกว่าเดิมอีก โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ ถ้าอัปเดตตัวเต็มเมื่อไหร่นะก็เอามารีวิวอีกทีแล้วกันนะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย